ปล่อยดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ นี่ก็ด่างนะคะ นี่ก็ด่างนะคะ สีเริ่มเข้มแล้วนะคะ เขาไม่ค่อยโดนแดดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาด่างทุกใบนะคะ หนึ่งใบนี่ก็ด่างนะคะ นี่ก็ด่างนะคะ นี่ก็ด่างนะคะ ต้นแม่เขาขายไปแล้ว นี่ก็ด่างนะคะ คุณผู้ชมสวยนะ ปล่อยในราคาไม่แพงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อย690นะคะ690นะคะ ต้นใหญ่นะคะ ใส่กระถาง6ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะส่งเป็นกระถางสีให้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาด่าง ดารานพรัตน์ทำยากอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เขาด่างสวยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะด่างสวยด่างไปเรื่อยของเขานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านใดสนใจ inbox มาได้นะคะ ปล่อยกระถางเดียวนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ690รวมส่งนะคะ รวมส่งให้นะคะ 0616915824 นะคะ หรือเข้าไปที่ Facebook นะคะ Daisy Becoz นะคะ DAISY เว้นวรรคนะคะ BECOZ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube วันนี้มาปล่อยรักเอยนะคะ ด่าง3ใบนะคะ แบบนี้น่าทำพันธุ์นะคะ ผ่าไปแล้วลูกจะไม่เผือกนะคะ คุณผู้ชม เขาด่างมาแล้วนะคะ ขายไม่แพงนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ คุณผู้ชม โตเร็วนะคะ โตเร็วนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนโตจะยิ่งสวยมากๆนะคะ รักเอยเป็นไม้ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ต้นนี้ปล่อยไม่แพงนะคะ ปล่อยที่ 1,280 บาทนะคะ 1,280 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ inbox มาได้นะคะ อันนี้รวมส่งนะคะ 1,280 บาทนะคะ inbox มาได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ แบ่งปันรักเอยนะคะ แบ่งปันรักเอยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ inbox นะคะ 0616915824 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ